สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ พบกันอีกแล้วนะครับ บน ยอดดอยสูงชันนี่ครับ สูงมาก วันนี้ผมจะมา ตัดหวาย กลับบ้าน จะกลับบ้านวันนี้ครับ เพราะว่า ต้องพาลูกไปสอบครับ คุณครูโทรมา ต้องสอบนะครับ มาตัดหวายนี่ครับ ตัด ไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะว่า ซื้อ แพงครับ เดี๋ยวก็มาปอกออกก็ได้นิดเดียวเองชาวบ้านผมขายเป็นมัดนะครับ วันละหนึ่งร้อยบาท แกะออกมาก็ไม่ได้อะไร คนชอบกินก็ชอบกินนะครับ นะครับ อันนี้เป็นทางรถครับดิน พังหมดครับ ครับ เพราะว่าถ้า เอาไว้หลายๆปีนี่มันก็ยิ่งลึกกว่านี้นะผมว่า ฝนตกมา ก็ ไหลหนีครับพัดที่ดินหนีหมด ก็ยิ่งเป็นหลุมใหญ่นะครับ ว่ามันไม่เหมือน ถนนคอนกรีตนะครับ เป็นไร่ สวนยางพารานะครับข้างหลัง ส่วนนี้ผมจะเดินลัดไป เถียงนา เถียงนาพ่อตาครับ นี่ครับ พ่อกำลังพ่นยา บอกพ่อให้ตัดไว้ ครับ พ่อ ไปตัดไว้ช่วยหน่อยพ่อจะกลับบ้านวันนี้ตอนเที่ยง ไปตัดไว้ช่วยหน่อยสามคน จะกลับบ้าน จะพาน้องมนไปสอบไปเรียนหนังสือ พอดีครูโทรมา ให้ไปสอบ อันนี้พ่อตากำลังพ่น นี่ครับ พ่น ยาพ่นปุ๋ย ใส่ต้นส้มนี่ครับส้ม ฉีดแล้วห้อย ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชม